นี่นายใช่ไหมที่ขับรถปาดหน้าเราอะ
ฮะ ติ๊กเกียร์ที่ไหนก็สีขาวทั้งนั้นแหละไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นเราเลย
แต่มันมีสติกเกอร์สีดำ
อ๋ออันนี้เป็นติ๊กเกอร์ชื่อเราเองแหละเราชื่อพอดนะ
ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ ที่เราจะทำรถแข่งสวยๆไป แต่ไปแข่งแล้วแพ้
พี่ครับ ถ้าเกิดเราลดขนาดล้อลงเนี่ยดีไซน์ที่ผมทำไว้มันถูกลดทอนลงนะพี่ล้อใหญ่แม่งเท่กว่าปะ
กูไม่สนว่าอะไรสวย กูสนแค่ชนะ
กูรู้เว้ย ว่าจริงๆแล้วมึงก็ชอบเหมือนที่กูชอบอะแหละ มึงชอบเหมือนที่กูชอบมาตลอดมึงแค่ไม่ยอมพูด ไอ้ขี้ขลาด
ไอ้พล
ผมเลือกแทนเป็น driver ของเรานะครับ
รักเธอจะบอกไป จะรับฟังกันได้ไหมเก็บมันเอาไว้ ให้ลืม ดีกว่าต้องเสียเธอ
เออเราบอกชื่อเราไปแล้วอะ เรายังไม่รู้ชื่อเธอเลย
ชื่อแคร์ค่ะ
แคร์เหรอ แล้วมีคนแคร์ยัง